ครับขอบคุณไปยังอาจารย์นักดนตรี
ฝากในเด้อพี่น้อง
ทุกทุกๆท่านเลยนะครับ
ฝาก
ขอบคุณทีมช่างไผ่พี่ไผ่มงคลสตูดิโอ
ฝากพระเอกหน่อยนะคะ ยังพระเอกน้อย ยังรับสมัครไม่ยกหลายอาจารย์เนาะค่ะแม่
นะครับ พร้อมลูกๆทีมงานขอบคุณทีมไลฟ์สดนะครับสาวกุ๊กขอบคุณนะครับครูจอร์จกินรีโชว์
แม่นบ่ค่ะ งานแรกเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเนาะ
ขอบคุณทีมงานแดนเซอร์ทุกชีวิตทุกๆดวงใจ
เดี๋ยวเนาะก็สิเป็นเนาะ อีพี่หาไม่เซอร์ไผ่บ่
ต้องรอลุ้นครับ
เนี่ยอีพีห้านะคะน้องนิโนมีเซอร์ไพรส์
ลูกผู้ใดตกยังมา
เป็นยังไงบ้างคะ
ยังห่างอยู่พี่น้องยังห่างอยู่
อ๋อยังค่ะ
ขอบคุณ นะครับ
อาบน้ำแล้วค่ะ
น้องๆผู้อยู่เบื้องหลังนะครับทีมแอดมิน
อี EP สี่นี่คือมวนแหง EP ห้าแหงสิมวนค่ะเป็นบอเพราะว่าเราจะจุใจสองวันเลยใช่ไหมคะ
ขอบคุณ นะครับ
Happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday
Day to you.
สุขสันต์วันเกิดน้องไดมอนด์เพชรลำเพลินนะครับ
ค่ะ
ปาดเอาแม่คือบ่ฮู้สุขสันต์วันเกิดหมายถึงมื้อใดลูกมื้อวานหรือมื้อนี้
น้องเกิดวันที่เก้าครับ อันนี้ย้อนหลัง
ย้อนหลัง
โอ้แม่สุพ่อแม่งง
มีเสื้อร์ไผ่ซะหน่อย
อืม คือสิบ่เตือนว่าว่ามันเกิดผู้ใดสิเนาะอ๋อย้อนหลังนะลูกโอเคค่ะลูก
วันเกิดย้อนหลังขอให้มีแฟนคลับแฟนเพลงเยอะๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ใช่ใช่ใช่
มีคนหักคนหอมตลอดปีตลอดไปแล้วก็มีแฟนคลับแฟนเพลง ติดตามชมเพชรลำเพลิน เยอะๆ ปังๆปริเย่ทุกคนนะคะ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะขอบคุณค่ะลูก
Happy birthday to you
ค่ะโอ้อะ
น้องไดมอนด์ทายาท
สุขภาพแข็งแรงค่ะลูกเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานให้พ่อแม่พี่น้องได้พึ่งพาอาศัยด้วยลูกเด้
ไหมไทยหัวใจศิลป์ ขอบคุณน้องๆลูกๆนะครับ
อ
เอา
อะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณยายด้วยนะคะ ลูกอาจจะเจริญเจริญลูกตุ่มพี่ตุ่มน้อง
มาถ่ายรูปรวมกันครับเอามาแป๊บเดียวอะพวงมาลัย
แม่ลืม
มาครับมามา มาครับมารวมกันมามาเอามาครับขึ้นมาเลย แถวแถวล่างเอามา มันจะได้เข้ามาครับเข้ามาเข้ามาเข้ามาทีมตลกเข้ามา มาเลย เออหยุดอืม
มาลูกมาสิได้พักผ่อนมาถ่ายรูปให้มันแล้วมาทัวเขาก็สิได้พักผ่อนไปลูก
มาลูกมา โอเคเอง ไหนมา พี่ไดมอนด์มา
อืม
เอาลงไปก่อนนะ
มา มาลูกมาหนูหนูมายืนข้างล่างกันเลยเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวแม่อยู่ข้างหลังก็ได้หรือยังไงฮะเอาอย่างนี้เหรอ
เอามาอะไร แต่มาพี่ไดมอนด์ลงมา ไปลงมา
อะไปลูกไป
มามาเอามา
อะพระเอกของเราไปเรียงกันสวยๆลูก
บ่ต้องเสียใจเด้อให้กำลังใจ
ให้ภาพมันสวยๆนะคะ
ให้กำลังใจสมาชิกทุกคน EP หน้านะครับ EP หน้าทุกคนต้องมีมาไล่ทุกคน
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่น้อง FC นะครับ อันนี้เฮากันนะครับถือว่าเป็นก้าวแรกแต่ละคนกันพี่น้อง FC นะครับโอนมาให้ผู้ละนิดผู้ละน้อยกับร่วมกันเป็นก้อนให้นะครับ ขอบคุณเด้อผู้ให้กันเลยตอบแทนขึ้นลอยเท่าพันเท่านะครับมีแต่สิ่งดีๆนะครับเอาต้อนออกกันครับต้อนออกกันสองแถวสองแถวมาสองแถวเอากล้องมากล้องตัวไหนอะเขาบีบเขาอีกน้อยแล้วไม่เป็นไรหรอก
เยี่ยม อะไรอะ
แถว
น้องนีโน่นะคะ
แม่มาแต่ปัตตานีประท่านเดี๋ยวลูกถือเค้กพะนะผู้ใดบ้างก ล้องไหนนี่วะ เอียงทางหลังข่อยคู่เออเมียเออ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 
เอากล้องตัวหน้าหลบก่อนครับ เดี๋ยวมีกล้องหลักเออเอาเอาเลยเอามาครับกล้องพี่โมขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกนะครับ ทุกท่านเลย เอาไม่เห็นก็ชูมือเลยข้างหลังเออ
มองกล้องนี้นะคะ
ครับขอบคุณมาก
อะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณ
หนึ่งสองเปลี่ยนท่าค่ะ
จากใจจริงนะครับแต่คือว่า EP นี้เราล่วงเลยไปหนึ่ง EP ขอบคุณ FC แฟนคลับนะครับที่สนับสนุนบัตรทุกท่าน
โอเคค่ะ อ่าหนึ่ง โอเคค่ะ
หนึ่งสองสามถ้ามีความสุขแบบเท่ไหม
เอ๊
ค้างไว้นะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะพักหนึ่งวันนะครับ เราพักหนึ่งวันวันแล้วเราก็อยู่ซ้อมต่อเลยนะครับ อยู่ซ้อมต่อ
สวัสดีค่ะ และจบลูก
EP
ฝากสองแม่ลูกนี่นะค่ะเด้อแม่กบกับน้อง
ห้าวันที่สิบเจ็ดสิบแปดนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ
ขอบคุณขอบคุณอ่ะพวงมาลัยนำใจออนไลน์มาให้แม่กบกับลูกชายด้วยค่ะเด้
ใครจะพักพรุ่งนี้ก็เคลียร์ตัวเองให้ดีนะครับพักผ่อนนะครั่บ
อ ขอบคุณมากคะ
เพราะว่าสคริปต์ลำสคริปต์เพลงเพลงใหม่เพลงใหม่ก็เตรียมแล้วนะครับสคริปต์ลำเรื่องใหม่ก็เตรียมแล้ว
นีโน่มาถ่ายรูปกับแม่ก่อน
แล้วก็สคริปต์โชว์
เป็นจังไดคุณคุณสร้าง
ก็เตรียมแล้วนะครับ ทุกคนก็
ห้างหักห้างหักครับ
ห่างหักแมันบ่
แม่นครับ
พอสรุปว่าห่างหักแมันบ่
บ่สมใจสั่งน้ำพี่ชายสั่งบ่บอกแน
โอ่
โอ้ยนอ
้ ย คุณสร้างเฮาผลสรุปกับเป็นจังได
เออฮะ
ผลสรุปคุณสร้างเป็นจังไดจ้า
ผลสรุปแกโอ้หาคือเก่าเลยครับ
โศกโศกมันมันๆทุกผู้ทุกคนมา
โอค่ะคือเก่า บ่เป็นหยังเฮายังมี
แม่นครับ
EP หน้าเนาะ
ครับผม อาการแสดงครับพี่น้องให้สมบทบาทพี่น้องครับ
ค่ะ
เพื่อพี่น้องอะครับเด้อสนจะให้ซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
ค่ะ อืม
เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งลูกเบิ่งหลานไปเด้อ
อ้าวขอบคุณครับขอบคุณทุกคนเลย
ค่ะ
ขอบคุณแม่กบขอบคุณไททันทุกคนขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับ โอ้
อ๋อ
พี่ช้าง
ของพ่อนะคะ อันนี้ของพ่อของพ่อของพ่อ
พี่ช้าง
วันทูค่ะ
จวด จวดคุณสั่ง
ได้แล้วมันบ่นะก็ใช่แล้วมันบ่
เอา
ใช่แล้วจังต้องทายเด้อครับผมขอบคุณครับ
อ้าวขอบคุณลูก นายแน่มาก
นายได้มาก
นายแน่มาก ไอ้ช้าง
สุดยอดเลย
ไอ้ช้างเพชรลำเพลิน
เอ้ยทีมพระเอกนางเอกของเรา
นี่คือบรรยากาศนะครับ ช่วงหลังเตล่า หลังจากนี้แล้วก็เข้ากันสิพากันนะครับ กินข้าวกินปลาพักผ่อนเด้อนะครับ พักผ่อนให้เต็มที่ ดูแลอุปกรณ์สิ่งของตัวเองให้ดีนะครับ ดูแลอุปกรณ์สิ่งของตัวเองให้ดีแล้วก็นะครับพรุ่งนี้เรานะครับรีแลกซ์อีกวัน เดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่ 15 16 17 18 นะครับ อีก 4 วันเลย
ของพ่อ
ขอบคุณทุกทีมงานนะครับ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง ทุกท่าน
เหนื่อยพี่น้องเมื่อยแต่ว่ากำลังใจหลาย
ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบคุณนะครับ หมอตวง
อ๋อนอนมาเต็มอิ่มจักมื้อ
นะครับพี่หมอตวงนะครับโอ้ยเจะเลื่อนจะเลื่อนได้สุขภาพแข็งแรงครับ
นะคะเพื่อผลงานให้ออกมาดี มื้ออื่นให้ให้ลูกๆพักมื้อหนึ่งแล้วก็
ขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่สุภาพ
หลังจากนั้นเราก็จะซ้อมต่อกันอีกนะเพื่อ EP ห้าค่ะ
ลุงตู่ป้าหน่อยด้วย มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจในเรื่องพี่น้องเข้า EP ห้านะคะ
นะครับขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังอาจารย์พรชัยสารบันนะครับ
วันที่สิบเจ็ดสิบแปดนี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกๆ ทีมงานทุกๆแผนก ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับถือว่าเอาร่วมด้วยช่วยกันเมื่อนี้ก็อีพีนี้ผ่านไปด้วยดีครับ พี่น้องก็ถือว่าให้การสนับสนุนนะครับกันเข้ามาพอสมควรนะครับ หวังว่าอีพีหาที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินกับพวกที่ได้พ่อกันนะครับ ในวันที่ 17 18 ที่จะถึงนี้นะครับ
แต่นั้นคนตีเอ้ยอันกินลูกช่วยจูซะก็ได้ยังไปเมียนะครับเด้อ
โอ้
ที่ว่าน้องนุ่งบ่เบิ่งบ่เกียบ่หยังนั่นนะตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ขึ้นมาเรียนนี่ก็ได้กินเขาวก็ผัดหยังก็กินอันผัดขนาดไหนดอกเขาเหมือนเนี่ยส่งมาไปดึงเขา
โอ้ มามามาปนี้มา
แม่นว่าอย่างนั้นคนตี
ไฟบริการ
เลี้ยงเลยมันจะช่วยจูสองรอบไปเลยเอ็นี่ผีเจ้าปากเป็นเจ้าภาพ
เอามาเขาเด้อมาเขาผู้ใดบ้าง
คือจังสี่คือจังสี่แม่พรบอกว่าให้เฮ็ดกับเขาวไว้ตั้งแต่หัวค่ำบอกให้หุงข้าวพร้อมบัดนี้เพิ่นว่ามีข้าวปุ้นแม่อาจารย์เพิ่นว่ามีคุณก็ว่าอยู่เด้ว่าบางคนก็กินข้าวปุ้นบ่อุ่นท้องเด้เนาะนั่นล่ะแม่ก็เลยว่าให้หุงข้าวไว้เลยสิเราเห็นว่าเฮาเลยพลาดลูกเดี๋ยวเราไปทำอะไรกันกินกันก่อน
แม่นครับ ไปช่วยจูช่วยจ้าก็ว่าไป
อ๋อ มีมีข้าวเจ้าข้าวเจ้ามีมีอยู่ใช่ไหมข้าวอ่า
อ๋อโอ้โอ้จบ EP นี้บอกว่า
แต่ว่าเด็กน้อยก็กินเยอะอยู่นะ
โอเค
โบท็อกต้องไปลดหุ้นโบท็อก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูให้ค่ะ ไปดูให้นะคะเพราะ
เชียร์มีแรง
บาท
ว่าหม้อซื้อมาใหม่
สนับสนุนนะพ่อเนาะ
บาทกับบาทครับ
เราไปดูว่ามันหุงประมาณไหนนะคะ
บาทกับบาทเบียร์กับ
บาดกับบาด
กะว่าไม่ถูก
เบียร์ครับ
เบียร์กับเบียร์
เอาเดี๋ยวเรา
ที่ใส่
อ่า
หาอะไรกินกัน
มันบอ
ไดมอนด์กับไดมอนด์ครับ
ลูกสนุกสนาน
ใส่สุด
เพราะว่าพรุ่งนี้
บ้านกับบ้านเบียร์กับเบียร์แอดดี้กับแอดดี้
พ่อสิพักมือหนึ่งพักผ่อนมือหนึ่ง
ก็เหมือนเบ้าเกาหลี
เกาหลีได้
เต็มๆ
เบิ้ง
มันบอ
แล้วจากนั้นเราก็มา
ใบหนา
แม่นครับเจ้าว่าคือเบ้าเกาหลีแม่
ลุยกันต่อเพื่อ EP ห้านะคะ
ไอ้ดี เห็นข้างหลังแล้วอยากเห็นข้างหน้าบอ
อ่ะ
เพียงไหน
เห็นข้างหลังแล้วอยากฆ่า
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
เออ
เอกข้างล่างแล้วเขาจะฆ่าฉัน
แล้วโอ๊ย พ่อจะฆ่าฉัน
เอาบอลซัก
โอเคค่ะ
จังว่ากันค่ะพี่น้องจังว่ากันค่ะ
มาหาแกงกันเนาะ
E EP ห้าแล้วก็อุ้มไปก่อนเหรอพ่อ
พอกันแน่นอนครับ EP หานี่คือ
พอกันแน่นอน
รูปแบบเรื่องล่ำเรื่องไม่ครับเล่งไม่โชว์ไม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขาวางสคริปต์ไปแล้วต่อไปกันนะครับ ฝากพี่น้องสู้เอาโก้ใจครับติดตามบ่ว่าสิเป็นทางช่องนะครับทางการไลฟ์สดบ่ว่าสิเป็นนะครับ YouTube หมอลำเพชรลำเพื่อนและก็ทางเพจเพชรลำเพื่อนครับขอบคุณกำลังใจพี่น้อง FC เพื่อนครับสุขุมทุกคนครับ ขอบคุณจากใจจริงอีกครั้งหนึ่งครับ เอามาลูกไส้มาถ่ายรูปน้ำ
อ่า โอเค
มาเลยมาเลยมามามาหนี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 ว่าเป็นยังว่าเป็นยังยืนอยู่นี่พี่ไดมอนด์อยู่อยู่ข้างล่าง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 พี่ไดมอนด์มาแป๊บเดียวเลยอ้าว
โอเค แม่
พี่น้องครับ ต่อไปอีกอนาคตข้างหน้านะครับ พี่น้องเบิ่งเอาว่าเพชรสองเม็ดนี้สิสิเจิดจรัสอยู่บนเวทีบน
พี่น้องคะพี่แบกค่ะพี่แบกพี่แบกนะ
นะครับ มีพื้นที่ให้เพิ่นบ่น้อนะครับ ต่อไปเนาะลูกๆกำลังเก่งไดมอนด์ก็เก่งแล้ว เดี๋ยวนี้โน่เป็นก้าวแรกนะครับ ต่อไปพัฒนาเจ้าของให้ฝึกบ่ว่าสิเป็นเรียนดนตรีแล้วก็ฝึกร้องฝึกรำการโชว์ต่างๆนะครับ เอาขอบคุณพี่น้องจากใจจริงครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้อง
กันต่อ EP ห้านะคะแม่
เอาพี่น้องครับ บรรยากาศในคลิปนี้กับโค้งซิวซ้ำนี่เนาะจังมาพอกัน เมื่อยแล้วในบรรยากาศหนาสำหรับคลิปนี้ โชคดีราตรีสวัสดิ์จังว่ากันครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ
ค่ะ